ณีไหว้เจ้าที่วัฒฐาน ลูกหลานทีมงานสัตยาเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับข้องสามว่านะครับ นำบั้งไฟบางนี้มาจุดถวยฝ่าพญาแถนนะครับถวายหลวงพ่อปากแดงนะครับ มอบความไว้วางใจกับทีมงาน ฟ้าหลังฝน นะครับยังเป็นสัญญาณธงแดงอยู่นะครับ ยังเป็นสัญญาณธงแดงอยู่
ดีสามแปดนะครับทีมงานงอเก้าสิบฟ้าหลังฝนนะครับ
อ๋อเปลี่ยนอีกป่ะครับ
ดีสามแปดทีมงานงอเก้าสิบฟ้าหลังฝนครับ
เอาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนะครับ ดีสามแปด
บั้งไฟแสน
นะครับตามนั้นนะครับ ตามนั้นนะท่านเนอร์ เปลี่ยนบังนะครับเป็นผู้สนับสนุนคนใหม่นะครับ พร้อมหรือยังครับ ธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัด ขอทีมงาน ฟ้าหลังฝน ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาหลายๆสาม สองหนึ่งไป บอไป ติดแล้วนะครับ ตึงตึงแล้วนะครับออนแอร์นะครับ ออนแอร์เหลือเกินนะครับเสียงนี่ หนืดนะครับ
บ่หน้าฐานก็บ่ได้เป็นหยังเห็นแต่ควัน
สำหรับบั้งไฟหมื่นหนาสามลงแล้วนะครับสี่หกสาม สามร้อยสามสิบบั้งไฟหมื่นนะครับ สำหรับบั้งไฟแสนนะครับ ลำตัวนะครับจังหวะแรกไปพอถึงดวงดาวนะครับ
อืมหัวเสียบ
แล้วนะครับ ไหลยาวถึงพื้นแน่นอนครับ จังหวะสุดท้ายครับวีด ตึง ตกแล้วครับบั้งไฟแสนนะครับสี่สิบห้า
โอ้ได้น้อยแท้สี่สิบห้า
อ่ะต่อฐานน้อย